วันนี้เดี๋ยว มาลองใช้ตัวกันกัด อีกตัวหนึ่งนะฮะที่จะแข็งแรงกว่าการใช้ลวดพันนะฮะ พอดี ใช้เป็นตัวนี้เลย เวลาใส่แล้วนะฮะอันนี้ผมทำไปแล้ว ใส่แล้วมันจะแน่นมากเลยนะฮะ คือขันขันเข้าไปเลย นี่แน่นมากเลยฮะนี่ไม่ขย นี่ขยับไม่ได้เลยกัดยังไงก็ไม่ไม่ขยับครับ ไม่ขยับแน่นอนนี่แข็งแรงครับ นี่เราขันเข้าไปได้เลยนะ เราแน่นแนบสนิทนะครับ สบายๆเลยหนูกัดยังไงก็ไม่ขยับแน่ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวเลือกนะ อ่าก็ทดลองใช้ดูครับ เดินระบบน้ำเรียบร้อยนะครับ ยิงยาวเลยนะฮะ สิบสองท่อสิบสี่ท่อนะครับ กับน้ำโถเดียวเนี่ยอ่า ยิงยาวไปเลย จะได้ดูง่ายๆฮะตอนเช้า สำหรับผมนะถ้าคนอื่นสะดวกอย่างอื่นก็แล้วแต่แล้วแต่ทำตามที่สะดวกนะครับผมสะดวกแบบนี้นะ ยิงยาวเลยใส่จุก โอ้ย น้ำไหลครับ ใส่จุกกันกัดด้วย โอเคไหลดีครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่ามันจะซึมหรือเปล่า อันนี้ก็ใส่ค้างไว้อย่างงี้ ถ้าไม่ซึมก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีถ้าซึมก็จัดการเปลี่ยน จะได้ไม่ต้องยุ่งยากตอนเอาหนูมาลงนะครับ